เด็กน้อยอย่างแก จงไปลงนรกซะ
ฉันเลยเริ่มก่อนจะเปลืองเวลา ระวังให้ดีเพราะว่าครั้งนี้ฉันคงไม่ยอมจำนนให้แกง่ายได้ฉันจะไม่ตายครั้งสุดท้าย รีบตายไวๆจะส่งแกไปหาน้องชาย
ไอ้คนเหมือนแกเนี่ยมันช่างอันตรายจิตใจว่างกลวงข้างในเต็มไปด้วยความชั่วร้าย
สวัสดีด้วยนะเจ้าพวกคนดีทั้งหลาย
โอเคแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กันกับการรีวิว วันนี้ก็มารีวิว Stand เอ็ม ยู ไอ เอ็ม ยู ไอ นะครับ มา let's go แค่นี้มีเสียงอนิเมะด้วยนะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน นี่คือสกิล E F สกิล R มันต้องเป็นเอากับผู้คนนะ Y T V สกิล Z บิน ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย